วันนี้เจ้าของงานมาคุมงานเองเลยนะเนี่ย ตอนนี้ลูกสาวครบหนึ่งขวบแล้วพื้นที่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมแต่ละช่วงวัยของเขา
ค่ะ
ตอนแรกนะคะ เราคิด plan กันไว้ว่ากับคุณพ่อนะคะว่าจะทำเอ่อช่วงเดือนหน้าต้องเปลี่ยนแปลงกระทันหันค่ะ
แต่
เพราะว่าลูกสาวไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนว่าช่วงเนี้ยนาง
ค่ะ คือจะคน
energy เยอะมาก
พลังเยอะมาก
คือเอาจริงไม่มีแผ่วเลยนะคนเนี้ย
ด้วยความที่แม่หวานนะเลี้ยงน้องคนเดียว ไม่มีใครเปลี่ยน
ยกเว้นแต่เวลาที่แบบเสาร์อาทิตย์แล้วก็คุณพ่อเลิกงานกลับจากโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ได้มาเอาช่วยแม่
ไม่งั้นแม่ตุยแน่ๆค่ะทุกคน
ตอนนี้คือขอมอบมงให้กับแบบว่า Queen Super Mom เออ
ตัวเองก่อน ได้นะ
คือมันเป็นความเหนื่อยนะ แต่ว่ามันมันคือความสุข เอาง่ายคือเหนื่อยแบบมีความสุขอะไม่รู้จะอธิบายคำนี้ยังไง คนเป็นแม่เท่านั้นที่จะเข้าใจ ช่วงนี้ก็คือเริ่มเดินแล้วค่ะ ยืนขึ้นเองเดินเองได้ประมาณ สองถึงสามก้าว
ก็เลย
ช่วงนี้ก็เลยต้องจัด area ให้นางคุณพ่อก็คือวาดแบบออกแบบให้หมดเลย
คุณใหม่
สี่เมตรคูณสี่เมตรไปเลยให้ลูกได้ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นแม่จะบอกว่าช่วงเนี้ยเขาลดราคาไอเนี้ยอยู่แผ่นรองคลาน
ไว้ อืม
แม่ก็เลยจัดมาสามแพ็คเลยค่ะทุกคนอยู่ที่ Global House นะ
แม่ว่าปูแบบเนี้ยคือน้องแบบว่ากันกระแทกได้ด้วยค่ะ
ก็จะ happy มาก
ทุกคนดูเวลาน้องออกมาข้างนอกคือนางแบบหลั่นล้ามากชอบ
ๆชอบการได้ออกมาข้างนอกได้พบเจอผู้คน
อันนี้คือลูกสาวแม่หวานน้องเป็นคนแบบนี้เลยจริง
แล้วเวลาเจอคนนะ ทักทายเขาทุกคนเลยค่ะ
รู้จักไม่รู้จักก็คือยิ้มหัวเราะให้เขาไว้ก่อน
อยากจะชวนเขาพูดอะไรแบบเนี้ย
ร้องแอะอึะอะอยากหาเขาอะ
เอาจริงคือนางเป็นคนสังคมนะ
เมียกลายก็มู
ของทุกอย่าง คือคุณพ่อคุณแม่คือจัดให้เองค่ะทุกคนทำกันเองจะสงสัยแล้วว่า
ตอนนี้ก็คือเริ่ม
อันนี้เป็นช่างจริง ๆ หรือเปล่า แล้วแบบปลอมตัวมาเป็นคุณครูสอนนักเรียนหรือเปล่าล้อเล่นค่ะทุกคน อะไรที่แบบเราไม่รู้เราก็เรียนรู้ศึกษากันไป
เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดให้กับตัวเองด้วย
สิ่งเล็กๆเหล่านี้ก็จะเป็นพลังให้กับเราคนเป็นพ่อเป็นแม่ความสุขอะทุกคนที่ได้ทำให้ลูกอะค่ะเพิ่งเข้าใจคำนี้เมื่อตอนมีลูกว่าแบบเรายอมให้เขาได้ทุกอย่างเลย
พลังแห่ง หวานก็ นี่แหละ
เพราะคำว่าลูกเลย คือรักมากแต่ให้ในที่นี้ก็คือให้ในสิ่งที่แบบเออสมควรให้สมควรทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ให้ทุกอย่างแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าในอนาคตให้กับลูกของเราได้ดีด้วย
เอ๊ะเจอลินอยู่ตรงนี้ เจอลินอยู่ไหน เจอลิน